เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มาเนาะ สายลูด ต้องขอโทษขออภัยกับ สายเจาะครับผมนะ มานะเจ็ดเรานะโอ้ย มาสายหลุดครับพี่น้อง ก็แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งละกันเนาะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นเพียงแนวทางครับ ลงก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อของครับ จอบเบิงเจ้ามาโดนแล้ว เห็นแล้วเจ้าเป็นตาง นั่นแหละครับ ตัวเลขจอบเบิง ตัวเลขมาโดนแล้ว วันนี้วันศุกร์ครับผมนะ วันศุกร์ก็จะมีหวยฮานอยหวยลาว เป็นเพียงแนวทางเลือก ก็ มาลงไหคือเก่าครับ เมื่อวานนี้ลงในกลุ่ม เขาอยู่ อัน แต่เฮากับไป เว้าก็เหมือนหมู่เนาะ อันรัฐบาลนั้นเขาอยู่ เสียดายบ่ได้มาลงให้ วันนี้ก็มีฮานอยลาวเนาะ เมื่อวานนี้สายลูดเข้าอย่างเดียว สายเจาะเราก็หลุด กว่าจะมาก็อาจจะไปนู่นละครับ ลาว VIP นู่นละครับ ไกลเหลือเกิน ไกลเหลือเกิน ต้องขอโทษขออภัยกับสายเจาะวันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที เข้าแต่สายลูดเนาะเมื่อวานนี้ก็ ปวดหัวเหมือนกันวันนี้ ปวดหัว มา ผลฮานอยหมู่บ้านนี่ครับ ฮานอยพิเศษออก 016 ล่างออกจิตจิต พิเศษ สายลูดเข้า77โอ้ เบิ้ลมา เสียดาย017กับบ่ได้เนาะ แม่นบ่ ก็ยังพ่อจะเข้าแน่3ตัว ส่วนฮานอยปกติออก032ล่างออก09แล้วให้06ออก09อีกแล้วครับท่านนะ ส่วน VIP ออก196ล่างออก10โอเค สายเจาะ หลุดสายหลุดเข้า ผู้ใดมักสายหลุดสายวิ่งจัดไป กับแนวทาง มาครับ วันนี้ครับฮานอยบวกลาวนะ ฮานอยบวกลาว สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่5ลูด5วิ่ง5ครับฮานอยบวกลาว เอาสต็อปไว้ก่อนขายของ ไปต่อครับผม ตัวเน้นตัวแดง52 58ตัวเน้นครับตัวแดง52 58 5จับคู่ครับ50 57ทวนอีกครั้ง52 58 50 57ลูด5วิ่ง5ฟันธงไปที่5กันละกันครับผมนะสำหรับฮานอยบวกลาว จัดไปมากบอมือนี้ รอลุ้นกันอีกทีอาจจะเหนื่อยถ้าผู้ใด เหนื่อยก็พักนะครับผู้ใดลุดผู้ใดจึงใด หยุดพักไว้ก่อนเราก็ต้อง ไม่อยากให้เล่นทุกๆวันนะเราต้องถ้าเหนื่อยเราก็พักไว้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกำลังใจอยู่น้ำกันตลอดเสมอแล้วก็ตลอดไปเนาะมา สำหรับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง2ครับ2 2จับคู่ครับ20 27 28 20 27 28ตัวเด่นอีกตัว โอเค วันนี้รู้สึกเหนื่อยครับ เหนื่อยปวดหัวน้ำพอ นะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มันคือปวดหัวบุ มา ตัวกันครับไปต่อ ตัวกัน โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ต่อครับผมมาขายของ ตัวกันครับ70 78 08ครับทวนอีกครั้ง70 78 08 10ตัวเจาะ สายรูด ฟันธงวัดดวงกันไปครับเป็นสายรูดสายเจาะสายหยัง แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งก็กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันไปเนาะ มาจับ3ตัวหน่อยครับ152 352ลาวบวกฮานอย ถ้าเข้าแล้วก็หยุดถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตาม อีก358 058โอเค โอเคครับจบ การคำนวณไว้เพียงเท่านี้ ไม่รู้ว่า จะเข้าสายอย่างเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับแนวทาง ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ